ซึ่งหมายถึงการใช้อิทธิพลผ่านวัฒนธรรม และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศ เพื่อสร้างความประทับใจ โดยไม่เกิดการบังคับ หรือไม่เกิดการใช้อำนาจค่ะ ซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกมองว่าโดดเด่น และสะท้อนถึงวัฒนธรรม หรือภูมิพลังแห่งวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายและลึกซึ้ง เช่น อาหารไทยที่ได้การยอมรับจากทั่วโลก หรือการแต่งกาย ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นมิตรของคนไทยค่ะ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้ถึงเอกลักษณ์ของไทย แต่ยังสะท้อนถึงความมีเสน่ห์ของชาติไทยบนโลกค่ะ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยยังถูกนำเสนอผ่านสื่อบันเทิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ภาพยนตร์และซีรีส์ที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เช่น ภาพยนตร์หนังเรื่อง Friend Zone หรือระวังสิ้นสุดทางเพื่อน ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์แบบอบอุ่น และตลกขบขันในแบบไทยๆค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ รับความนิยมแค่ในไทย แต่ยังสร้างกระแสในทั่วเอเชียค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่เข้าใจง่ายและมีความลึกซึ้ง พร้อมทั้งสอดแทรกวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบไทยๆ ที่มีความนุ่มนวลและมีเสน่ห์มากๆค่ะ ทางด้านแฟชั่นไทย วัตถุดิบพื้นบ้านอย่างผ้าไหมไทยและผ้าขาวม้า ที่ผสมผสานร่วมกับดีไซน์ร่วมสมัย เพื่อสร้างชุดเดรสหรูหรือเสื้อผ้าแนวสตรีทที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ซึ่งการนำแฟชั่นไทยนั้น สามารถได้รับการยอมรับในระดับสากล ซึ่งการนำวัฒนธรรมดั้งเดิมมาผสมกับกระแสนิยม เกิดเป็นความสร้างสรรค์ที่ลงตัว และเกิดความดึงดูดน่าสนใจจากผู้คนทั่วโลกค่ะ ยกตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกมองว่าโดดเด่น อย่างเช่น กางเกงช้างค่ะ กางเกงช้างได้ยอมรับเป็นสัญลักษณ์ในสายตาของชาวต่างชาติ เนื่องจากในสถานการณ์ที่ชาวต่างชาติต้องการหาเสื้อผ้าที่สุภาพและเหมาะสมสำหรับการเข้าเยี่ยมชมวัด กางเกงช้างที่มีลวดลายความสวยงาม และมีความทันสมัยเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของเมืองไทย เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์กับพวกเขาค่ะ นั่นแสดงให้ถึงว่า ซอฟต์พาวเวอร์ไทยไม่ได้เกิดการผลักดันจากรัฐบาล แต่เกิดจากความยอมรับของผู้ประกอบการที่เข้าใจและ เข้าใจความตอบสนองของ นักท่องเที่ยวค่ะ ทางด้านกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ไทย เช่น การรำไทย การลอยกระทง และการงานช่างฝีมือไทย กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมและดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั่วโลก แต่ยังส่งเสริมถึงเอกลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยค่ะ ซึ่งอย่างเช่น งานฝีมือไทย เช่น การทอผ้าไหม หรือเครื่องปั้นดินเผา ที่แสดงถึงความประณีตและภูมิปัญญาไทย ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก หรือจะเป็นการรำไทยที่สอดแทรกถึงความประทับใจอยู่ในท่วงท่าและเรื่องราวของท่วงท่าต่างๆ หรือจะเป็นการลอยกระทงในต่างประเทศ สำหรับเชื่อมโยงความธรรมชาติ เชื่อมโยงธรรมชาติและวัฒนธรรมไทยค่ะ และสำหรับสุดท้ายค่ะ ดิฉันอยากขอให้ทุก